สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันหนุนใจพี่น้องโดยเฉพาะในสถานการณ์ช่วงปลายปีเดือนธันวาเนี้ยที่กำลังอัดคลิปนี้อยู่เราก็มีสถานการณ์โควิดที่หลายคนวิตกกังวลหลายคนหวาดกลัวทำตัวไม่ถูกนะครับใช้ชีวิตไม่ถูกบางคนความเชื่อหายก็มี บางคนประชดชีวิต ทำอะไร ที่ไม่ทันยั้งคิดก็มี ดังนั้นผมอยากจะมาหนุนใจพี่น้องสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสัญญาณยุคสุดท้าย มันจะมีปรากฏการณ์ที่ผมเคยทำคลิปบอกว่าตามคำพยากรณ์ของพระคัมภีร์ว่าจะมีปรากฏการณ์ทางท้องฟ้าจะมีเกี่ยวกับ การต่อสู้สงครามต่างๆการข่มเหงก็จะมีเกิดขึ้นซึ่งอยู่ในพระคำของพระเจ้าแล้ว แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่เราจำเป็นต้องเตรียมชีวิตและสร้างความเข้าใจจริงๆคลิปเนี้ย ผมอยากจะเอามาเตือนพี่น้อง alcc แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปถ้าเอามาแบ่งปันเฉพาะในกลุ่มก็เลยเอาออกมาหนุนใจพี่น้อง แต่ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องมาตอกย้ำเรื่องโรคระบาดอุปสรรคปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นทำไมมันถึงเกิดขึ้น พี่น้องครับพระเจ้าเป็นความจริงพระเจ้าเป็นความรักแต่ทำไมพระเจ้าจึงอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น นะครับพี่น้องถ้าเราอ่านพระคัมภีร์มันมีอยู่สี่เหตุผลหลักๆที่สิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้น ผมอยากให้พี่น้องเข้าใจก่อนหนึ่งนะครับว่า บางครั้งมนุษย์มีแนวโน้มที่จะอวดดี มีความคิดเย่อหยิ่งซึ่งมันเป็นลักษณะของความบาป และพระเจ้าใช้สิ่งเหล่านี้ไอไวรัสตัวเล็กๆเนี่ยนะครับสิ่งเล็กๆเนี่ยที่ตาเราแทบมองไม่เห็นเนี่ย เตือนสติมนุษย์ว่ามนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า มนุษย์มีความจำกัดมนุษย์เป็นสิ่งที่ถูกสร้างมนุษย์ไม่ใช่ผู้สร้าง ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นล้วนเตือนสติมนุษย์ให้เห็นว่าเราไม่ใช่พระเจ้า หลายครั้งเรามีความเย่อหยิ่ง เรามีความอวดดีว่าเราสามารถกุมทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถใช้ วิทยาศาสตร์ชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ตลอดไป นะครับแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งเล็กๆเหล่านี้ทำให้มนุษย์ตระหนักว่ามนุษย์ ต้องถ่อมใจลง มนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่เป็นสัญญาณเตือนที่มาจากพระเจ้าที่ทำให้เราเห็นว่าเราไม่สามารถกุมทุกสิ่งทุกอย่างได้อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐาน ที่ทำไมพระเจ้าถึงสร้างมนุษย์ให้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ละคนก็มีสิ่งดีๆเด่นๆไม่เหมือนกันหมอวิศวะ นะครับ ช่างก่อสร้างชาวนา พี่น้องสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าเราต้องมีความถ่อมใจในการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันถ้ามนุษย์คนหนึ่งคนใดเป็นซูเปอร์แมนเขาก็จะมีความอวดดีมีความเย่อหยิ่งไม่ต้องพึ่งคนอื่นแต่สัญลักษณ์หนึ่งที่พระเจ้าสร้างผ่านชีวิตของมนุษย์ที่ทำให้เรามีความจำกัดบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำให้เรามีความถ่อมใจ ในความถ่อมใจนั้นถูกซ่อนสิ่งหนึ่งไว้คือความรัก ถ้าเรามีความเย่อหยิ่งเราก็จะไม่แบ่งปันสิ่งที่เรามีถ้าเราไม่มีความรักเราก็จะไม่ทำในสิ่งที่พระเจ้าให้ตามความสามารถเราต่อคนอื่น ชาวนาก็จะไม่ปลูกข้าวข้าวก็ไม่มีกินหมอไม่รักษาคนไข้ ก็ไม่มีชาวนาที่แข็งแรงจะมาปลูกข้าวให้เราจริงไหมครับดังนั้นเนี่ย พระเจ้าใส่ความจำกัดลงไปในตัวมนุษย์เพื่อให้เราเกิดความถ่อมใจ และในความถ่อมใจนั้นถ้าเรามีความรักโลกนี้มันจะไปได้ แต่เพราะมนุษย์ล้มเหลว คิดว่าตัวเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้มีความเย่อหยิ่งมีความอวดดี รวยที่สุดก็ตาย ฉลาดที่สุดก็ตาย เก่งที่สุดก็ตาย ต้องพึ่งชาวนาพึ่งข้าว ลองเขาขายข้าวที่มีสารพิษเยอะๆเราก็ตายจริงไหม ดังนั้น ความจำกัดของมนุษย์ทำให้เราเนี่ยต้องกลับมามองดูตัวเองโรคระบาดก็เช่นเดียวกันแสดงให้เห็นถึงความจำกัดของความรู้ความเข้าใจ ดังนั้นมนุษย์ต้องมีความถ่อมใจอันนั้นเบสิกพื้นฐาน บนหลักการของพระคัมภีร์ แต่ในมุมมองพระวจนะของพระเจ้าโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นคริสเตียน ทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อเราจะเห็นว่าคริสเตียนหลายคนก็เป็นโรคตายมีความลำบากมีความยากจน มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแม้กระทั่งโรคโควิดก็เกิดขึ้นทั้งที่คนที่เป็นคริสเตียนและไม่เป็นคริสเตียน มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเรามาดูมุมมองนี้ด้วยกัน สร้างความเข้าใจก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาหนุนใจ ช่วงแรกนี้ต้องสร้างความเข้าใจก่อน หนึ่ง พระเจ้าให้ อุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นโรคระบาดเกิดขึ้นเพื่อเป็นการตีสอน การตีสอนก็มีหลายระดับเมื่อเราดื้อเราดึงก็เกิดการลงโทษ การตีสอนเปรียบเสมือนคำเตือนว่ามนุษย์ ต้องกลับตัวกลับใจจากพฤติกรรม ถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์เนี่ยพระเจ้าส่งโรคระบาดเกิดขึ้นในอิสราเอลเมื่ออิสราเอลทำบาปต่อพระเจ้า เพื่อตีสอนเขาให้เขากลับใจจากความบาปให้เขาไม่รักความบาป นั่นคือสิ่งที่สำคัญ บางครั้งเนี่ยพระเจ้าอนุญาตให้โรคเกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเราเป็นการตีสอนของของพระเจ้า ไม่ตาย แต่ลำบากเอาพูดตรงๆนะครับไม่ตายแต่ลำบากตีสอนเพื่อไม่ให้เรานั้นเล่นกับความบาปเพื่อให้เรานั้นกลับตัวกลับใจ ดังนั้นการตีสอนก็มาถึงชีวิตของคนที่เชื่อพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราดื้อเยอะๆมีการลงโทษและการลงโทษนั่นแหละพี่น้องครับ มันมันรุนแรงกว่าการตีสอนการตีสอนตีเจ็บเพื่อให้กลับตัวกลับใจการลงโทษมีไว้เพื่อรับผลมันจะยาวนานกว่ามันจะรุนแรงกว่าและมันต้องทำไมครับ อดทนรอคอย ขอพระเจ้าเมตตาที่จะอภัย และมันมีเวลาจำกัดอย่างเช่นเจ็ดสิบปีของบาบิโลนมันมีการตีสอนเกิดขึ้นแล้วเมื่ออิสราเอลดื้อมากๆมันมีเวลากำหนดในการตีสอนคุณจะเร่งไม่ได้ละ คุณต้องยอมรับและรอคอยเวลาแห่งการปลดปล่อย ดังนั้นเมื่อพระเจ้าตีสอนท่านอย่าให้มันเลยเถิดไปจนถึงการลงโทษ และต่อให้พระเจ้าลงโทษ พี่น้องครับมันมีเวลาแห่งการช่วยกู้เวลาแห่งการปลดปล่อย ดังนั้นต้องอดทนรอคอย หลายคนนี่ดื้อกับพระเจ้าพอพระเจ้าตีสอนเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรอยากลองดีกับพระเจ้าสุดท้ายเมื่อพระเจ้าลงโทษเขาไม่เข้าใจว่ามันมีเวลาแซมสันมีเวลานะครับ พระเจ้าลงโทษเขา ยาวเลยถูกควักลูกตาออกจนสุดท้ายเวลาแห่งการปลดปล่อยมาถึงพระเจ้าฟังคำอธิษฐานเขาเขาตายพร้อมกับศัตรูพระเจ้าคืนกำลังให้เขาเห็นไหมครับเจ็ดสิบปีแห่งบาบิโลนสี่ สี่ร้อยปีแห่งการเป็นทาสพอเขาดื้อดึงมีการลงโทษ พี่น้องนี่เป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นอย่าดื้อกับการตีสอนของของพระเจ้ารีบกลับตัวกลับใจ อันนั้นประการที่หนึ่ง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะการตีสอน และถ้ารุนแรงกว่านั้นคือการลงโทษ ประการต่อมาก็คือว่าพระเจ้าอนุญาตให้เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น บางครั้งไม่ใช่เพราะการตีสอนแต่เพื่อการสอนการสร้างการฝึกฝนชีวิตให้พร้อมกับสถานการณ์ข้างหน้า ยกตัวอย่างผม ตากับยายผมตายเพราะโรคมะเร็ง พระเจ้าใช้ผมอธิษฐานเผื่อคนเป็นโรคมะเร็งหาย แต่ก่อนที่ผมจะอธิษฐานเผื่อคนที่เป็นโรคมะเร็งหลายคนดีขึ้นหายหรือหายโรคต่างๆเนี่ย ผมถูกสร้างความเชื่อของผมผ่านทางสถานการณ์ที่ยากลำบากเราอธิษฐานเผื่อตากับยายไม่หาย แต่มันเป็นการฝึกฝนความเชื่อ การยอมจำนน ที่ผมยังต้องเดินหน้ากับพระเจ้า ดังนั้น บางสถานการณ์เป็นการฝึกฝนสร้างความเชื่อถ้าพี่น้องอ่านในพระวจนะของพระเจ้า เราจะเห็นอย่างชัดเจนว่าเมื่อพระเจ้านำชนชาติอิสราเอลไปสู่ดินแดนพระสัญญาเนี่ย พระองค์ปกป้องเขาก็จริงเลี้ยงดูเขาก็จริงแต่มีบางสถานการณ์ที่เขาต้องฝึกรบฝึกสู้เพื่อที่จะสร้างชีวิตของเขาให้เข้มแข็งในการปกป้องแผ่นดินพระสัญญาของพระเจ้า คุณอาจจะเป็นโรคบางสิ่งบางอย่างบางอย่าง พระเจ้าปกป้องผ่านมือคุณหมอใช้คนมาช่วยบางอย่างพระเจ้าให้คุณอธิษฐานปั้มสู้เพื่อเสริมสร้างความเชื่อของตัวเอง ที่เอะอะเอะอะอะไร ไปรับการช่วยเหลือจากคุณหมอ หรือเอะอะเอะอะไรไปรับการช่วยเหลือจากการอธิษฐานจากอาจารย์ต่างๆ แต่ถึงเวลาหมอก็ช่วยไม่ได้อาจารย์ต่างๆวางมือก็ไม่ได้ถึงเวลาที่ตัวเองต้องลุกขึ้นสู้ด้วยความเชื่อของตัวเองดังนั้นผมถึงบอกพี่น้องว่าบางครั้งการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ ด้วยความเชื่อของตัวเองเป็นหนทางที่พี่น้องนั้นจะรับการอัศจรรย์ของพระเจ้าแน่นอนครับบางครั้งพระเจ้าใช้ปัญญาในในในการช่วยเหลือเราผ่านคุณหมอผ่านการแก้ไขปัญหาต่างๆบางครั้งพระเจ้าใช้ฤทธิเดชผ่านผู้รับใช้ของพระเจ้าผ่านอาจารย์ บางครั้งพระเจ้าให้ผ่านความเชื่อของพี่น้องที่พี่น้องต้องรู้จักลุกขึ้นสร้างและฝึกฝนความเชื่อของตัวเองดังนั้นเวลาผมจัดงานฟื้นฟูหรืออธิษฐานเผื่อใครผมบอกให้เขาฟังเทศน์ ผมบอกให้เขาอ่านพระคัมภีร์ผมบอกให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อสำแดงความเชื่อและผมบอกให้เขาอธิษฐานเพื่อฝึกฝนความเชื่อของเขา เพราะบางครั้งพระเจ้าไม่ให้ผ่านหมอไม่ให้ผ่านปัญญา บางครั้งพระเจ้าไม่ให้ผ่านอาจารย์ผู้รับใช้ บางครั้งพระเจ้าให้ผ่านความเชื่อของคุณเอง ดังนั้น มันมีการสร้างการฝึกฝนความเชื่อของตัวเรา ดังนั้นพี่น้องในสถานการณ์เหล่านี้ถ้าพูดในภาพรวม พี่น้องต้องฝึกฝนความเชื่อของตัวเองในการที่จะอธิษฐานขอการปกป้อง คุณอาจจะเป็นโรค แต่พระเจ้ารักษาได้เอเมนนั่นนั่นเป็นการฝึกฝนความเชื่อประการที่สามคือการทดลอง บางครั้งพระเจ้า อนุญาต ให้โรคเกิดขึ้น เพื่อทดลอง ความเชื่อของเรา ทดลองใจของเรา ทดลองท่าทีว่าเราจะตอบสนองยังไงกับพระเจ้า การทดลองเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดยพระเจ้าอนุญาตโดยที่พระองค์เป็นผู้ ทำให้เกิดการทดลอง อย่างเช่นอับราฮัม พระองค์ทดลองครับทดลองใจอับราฮัม โดยการให้เขาถวายอิสอัคลูกชายคนเดียวทดลองใจพระองค์เป็นผู้ทดลอง ตรัสชัดเจนว่าจงถวาย แต่มีอีกนัยยะหนึ่งคือพระองค์อนุญาตให้มารทดลองโยบครับเกิดขึ้น แต่ไม่ว่าจะเป็นการทดลองแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการสร้างการตีสอนแบบไหนทุกอย่างอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้าอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยพี่น้องต้องเข้าใจว่าบางอย่างเนี่ยพระเจ้าทดสอบใจเรา หรือบางอย่างพระเจ้าอนุญาตให้มารแตะต้องเราเป้าหมายเหมือนกันครับทดสอบใจเรา เปาโลมีหนาม ทูตของมาร ที่อยู่ในเนื้อหนังของท่านคืออะไรไม่รู้บางคนว่าเป็นโรคเป็นผีบางคนก็ว่าเป็นอุปสรรคปัญหาบางอย่างเป็นคนเราตอบไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเรานอกจากการสร้างแล้วการฝึกฝนความเชื่อแล้วมันมีเรื่องการทดลอง ขออภัย มันมีเรื่องของการทดลอง ดังนั้นพี่น้องต้องระมัดระวังท่าทีภายในจิตใจของท่านให้ได้ คุณอาจจะ พระเจ้าอาจจะทดลองคุณว่าอนุญาตให้โรคนี้เกิดขึ้นกับคุณ ไม่ใช่มารทดลองแต่พระเจ้าอนุญาต คุณยังอธิษฐานรักษาความเชื่อไหม หรือว่าคุณด่าว่าพระเจ้า หรืออาจจะมีบางสิ่งอย่างที่มารทดลอง พระเจ้าเงียบ พระเจ้าไม่พูด พระเจ้าไม่ตอบ คุณอดทนรอคอยไหม มันมีเวลาการทดลองแห่งความเชื่อ เปโตรยังถูกทดลอง พระเยซูก็ถูกทดลอง แต่พระเจ้าเป็นผู้อนุญาต ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตมันไม่เกิดขึ้น คุณต้องเชื่อในอำนาจอธิปไตยของพระเจ้า คุณต้องกลับมาเช็คว่าพระเจ้าตีสอนเราไหม หรือพระเจ้ากำลังฝึกฝนเรา หรือกำลังขัดเกลาความเชื่อ หรือกำลังทดสอบความเชื่อของเรา นี่พี่น้องต้องเข้าใจ และประการสุดท้ายก็คือการต่อสู้ พระเจ้าไม่อนุญาต พระเจ้ายังปกป้องเราอยู่ แต่มีการต่อสู้เกิดขึ้น มารซาตานมาต่อสู้เราด้วยโรค ขู่เราด้วยความกลัว พระเจ้าสู้กลับได้ครับ มีการต่อสู้ฝ่ายเนื้อหนัง มารซาตานอาจจะมาสู้ มาปักโรคเราในชีวิตของเรา เราต้องสู้ด้วยความเชื่อ เพราะบางครั้งเราเปิดช่องให้มารซาตานเข้ามา เราอ่อนแอ เราล้มเหลว เราหันออกจากทางของพระเจ้า มารซาตานสู้โจมตีเรา เพราะว่าตัวเราออกห่างพระเจ้า มันไม่ใช่การทดลอง ทดลองให้เรายังอยู่ใกล้พระเจ้าใช่ไหมครับ การทดลองเรายังอยู่ใกล้พระเจ้า แต่การต่อสู้เกิดขึ้นเพราะเราเอาตัวห่างพระเจ้า เปิดช่อง ไม่ทันกลอุบาย เกิดการต่อสู้มารซาตานโจมตี นี่ก็เป็นเวลาที่พี่น้องจะต้องใช้ความเชื่อในการสู้กับปกป้องติดสนิทกับพระเจ้า เหมือนอิสราเอลที่มีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเขาออกจากทางของพระเจ้า สงครามเกิดขึ้น ศัตรูต่อสู้ เขาต้องหันกลับมาติดสนิทมาใกล้กับพระเจ้า เหมือนพระธรรมผู้วินิจฉัย นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ อันเนี้ยสี่สิ่งที่พี่น้องต้องเข้าใจว่ามันมีเหตุและผลทำไมถึงเกิดขึ้น ถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ พระเจ้าเป็นแหล่งปัญญา มีเหตุและผลครับว่าทำไมถึงเกิดขึ้น ดังนั้นผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ อันนี้เราเข้าใจเหตุผลละ เราจะมาสู่การปกป้องของพระเจ้า ผมจะไปเร็วๆ การปกป้องของพระเจ้า ถ้าเราอ่านในพระธรรมอพยพบทที่เก้า พระเจ้าสามารถปกป้องสัตว์ของอิสราเอล ชนชาติอิสราเอลจากโรคระบาดที่เกิดขึ้นในอียิปต์ได้ มีการปกป้อง ดังนั้นคนที่เชื่อและวางใจในพระเจ้า คุณจะมีการปกป้องที่มาจากพระเจ้า สัตว์ตาย สัตว์ของอียิปต์ตาย เกิดโรคระบาดแมงแปลกๆเกิดขึ้นกับชนชาติอียิปต์แต่ในเมืองของพระเจ้าเมืองที่อิสราเอลอยู่ได้รับการปกป้อง เห็นไหมครับได้รับการปกป้องสัตว์ของอิสราเอลได้รับการปกป้องดังนั้นมันมีการปกป้องของพระเจ้าที่มาถึงเฉพาะเราได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ผมต้องเรียนตามตรงว่าไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อพระเจ้าจะได้รับการปกป้อง เรียนตามตรงว่าไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อปากบอกว่าเชื่อพระเจ้าจะได้รับการปกป้องคุณต้องรู้เงื่อนไขการปกป้องไม่ใช่ทุกคนที่เป็นคริสตจักรของพระเจ้าจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าคุณอ่านในพระคัมภีร์วิวรณ์เจ็ดคริสตจักรมีบางคริสตจักรที่พระเจ้าพอพระทัยสเมอร์นาฟิลาเดลเฟียแต่นอกเหนือจากนั้นพระเจ้าตำหนิพระเจ้าไม่พอพระทัยดังนั้นเขาต้องกลับตัวกลับใจดังนั้นคลิปนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าไม่ใช่คริสเตียนทุกคนได้รับการปกป้องที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าตัวเขาไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจสิทธิของพระเจ้าพี่น้องเรามาดูสิทธิพิเศษการปกป้องของพระเจ้าที่จะมาถึงชีวิตของผู้เชื่อมันจะมาถึงลักษณะคนที่มีลักษณะแบบไหนอันนี้สำคัญมากๆพี่น้องมาระคีบทที่สามข้อที่แปดเป็นต้นมาผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับไหนๆก็ไหนๆละนะยาวด้วยกันหน่อยมนุษย์จะฉ้อโกงพระเจ้าหรือที่จริงเจ้าทั้งหลายได้ฉ้อโกงเราแต่เจ้ากล่าวว่าพวกเราฉ้อโกงพระเจ้าอย่างไรก็ฉ้อโกงในเรื่องทศางและเครื่องบูชานั่นสิพี่น้องครับพระคัมภีร์ระบุสองอย่างทศางคือสิบลดสัญลักษณ์ของการเชื่อฟังสิบลดเนี่ยคือสัญลักษณ์ของการเชื่อฟังเป็นกฎบัญญัติที่พระเจ้ากำหนดไว้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินจำนวนนะครับเพราะในสมัยก่อนเขาถวายเป็นเครื่องสัตวบูชาธัญบูชาคือพืชและสัตว์แต่มันเป็นเรื่องของการเชื่อฟังทศางเป็นกฎบัญญัติสองพระคัมภีร์ว่าฉ้อโกงเรื่องทศางและเครื่องบูชาเครื่องบูชามันคืออะไรการให้เกียรติการปฏิบัติพระเจ้าพูดง่ายๆก็คือว่าพวกเขานั้นไม่เชื่อฟังและไม่ปฏิบัติไม่ให้เกียรติพระเจ้านี่คือสองลักษณะของบุคคลที่พระเจ้าไม่พอพระทัยคือไม่เชื่อฟังและไม่ให้เกียรติไม่ปฏิบัติพระเจ้าเกิดอะไรขึ้นพระคัมภีร์บอกพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าจงนำทศางเต็มขนาดมาไว้ในคลังเพื่อว่าจะมีอาหารในนิเวศของเราจงลองดูเราในเรื่องนี้ว่าเราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้เจ้าเราจะเทพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่เราจะขจัดตั๊กแตนให้แก่เจ้าเพื่อว่ามันจะไม่ทำลายผลแห่งพื้นดินและผลองุ่นในสวนของเจ้าจะไม่ร่วงพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละว่าแล้วประชาชาติทั้งสิ้นจะเรียกเจ้าว่าผู้ที่ได้รับพรเพราะว่าแผ่นดินของเจ้าจะเป็นแผ่นดินที่น่าพึงพอใจ ชีวิตพระเจ้าจะปกป้องและทรัพย์สมบัติพระเจ้าจะปกป้อง ธุรกิจของคุณพระเจ้าจะปกป้องครอบครัวของคุณพระเจ้าจะปกป้องแต่การปกป้องมาถึงผู้ที่เชื่อฟังและผู้ที่ปฏิบัติให้เกียรติพระเจ้า เอเมน พระคัมภีร์บทข้อที่สิบสามบอกกับเราว่ายังไงแต่มี ผู้เชื่อหลายคนบอกอย่างนี้ พระยาเวห์ตรัสว่าถ้อยคำของเจ้านั้นใส่ร้ายเราเจ้ายังกล่าวว่าเราทั้งหลายได้กล่าวใส่ร้ายพระองค์อย่างไรเจ้าได้กล่าวว่าการที่จะปฏิบัติพระเจ้าก็เปล่าประโยชน์ การที่พวกเราจะรักษาพระบัญชาของพระองค์นั้นหรือดำเนินอย่างคนไว้ทุกข์เฉพาะพระพักตร์พระองค์นั้นจะเกิดผลดีอะไร พระคัมภีร์บอกชัดเจน ปฏิบัติพระเจ้า ให้เกียรติพระเจ้า และการเชื่อฟังกฎบัญญัติของพระเจ้า ตอกย้ำอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับและเกิดอะไรขึ้นข้อสิบห้าบัดนี้เราถือว่าคนอวดดี ประเภทที่หนึ่งคือคนอวดดีเป็นคนได้รับพรเออคนที่ประกอบการอธรรมคือคนที่รักความชั่วก็เจริญขึ้น และคนที่ทดลองพระเจ้าก็พ้นโทษไป นี่ครับ ลักษณะของคนสามประเภท หนึ่ง คน อะไรครับอวดดีโลกนี้ไม่มีพระเจ้า มนุษย์ทำทุกอย่างเองได้สติปัญญาวิทยาศาสตร์คือพระเจ้า เมื่อเขาคิดอย่างนั้นเขาอวดดีเขามั่นใจมีความเย่อหยิ่งเป็นบาป มันอาจจะเจริญก็จริงเดี๋ยวดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น คนประเภทแรกคือคนอวดดี คนที่สองก็คือว่าเฮ้ยทำบาปทำชั่ว เจริญนี่ขายเหล้าขายเบียร์ขายยาขายตัวเจริญนี่ คนประกอบการอาธรรมก็เจริญขึ้นไม่เห็นเป็นไรเลย นะเจริญขึ้นคนอวดดีก็เจริญ และคนที่ทดลองพระเจ้า ก็คือพูดง่ายๆก็เป็นเหมือนคริสเตียน พระเจ้าไม่เห็นทำแบบนี้คนนั้นก็ทำแบบนี้เราทดลองพระเจ้าเล่นๆกับพระเจ้าเชื่อพระเจ้าเราไม่เอาจริงเอาจัง เล่นๆก็ได้เล่นกับความบาปทดลองพระเจ้า เกิดอะไรขึ้นข้อที่สิบหก แล้วคนเหล่านั้นที่เกรงกลัวพระยาเวห์จึงมาพูดคุยกันเมื่อพระยาเวห์ทรงฟังและทรงได้ยินมีหนังสือม้วนหนึ่งสำหรับบันทึกความจำเฉพาะพระพักตร์พระองค์คือบันทึกชื่อผู้ที่เกรงกลัวพระยาเวห์และยกย่องพระนามพระองค์ มีหนังสือเล่มหนึ่งที่บันทึกความทรงจำของพระเจ้า พูดง่ายๆก็คือเป็นการเปรียบเทียบว่าพระเจ้าจดจำคนที่ไม่อวดดีพระเจ้าจดจำคนที่ไม่ทำความบาปพระเจ้าจดจำคนที่รักพระองค์ไม่ทดลองพระองค์ พระเจ้าจดจำคนที่อะไรครับพระคัมภีร์บอกเกรงกลัวเชื่อฟังเปลี่ยนแปลงชีวิตและทำไมครับ ยกย่องคือปฏิบัติพระนามพระองค์ตอกย้ำอีกแล้ว บทเดียวกันสามรอบ เกิดอะไรขึ้น พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าเนี่ยชื่อสำคัญแต่ผมไม่ขออธิบายที่นี่แล้วกัน เขาทั้งหลายจะเป็นคนของเราเป็นกรรมสิทธิ์พิเศษของเรา ฟังดีๆ พระยาเวห์จอมทัพนี่มีความหมายเป็นเรื่องนักรบละคือการปกป้องของพระเจ้าจะมาถึงคนของพระองค์เอาง่ายๆ พระเจ้าไม่ใช่เป็นผู้เลี้ยงอ่อนแอแต่เป็นจอมทัพคือต่อสู้แทนเราปกป้องถ้าพระองค์บอกเป็นผู้เลี้ยงก็คือลักษณะการโอบกอดแต่ถ้าแต่ถ้าลักษณะคำพูดของพระองค์ที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่คือจอมทัพนี่คือการต่อสู้อ่ะอันนี้สอนแปลพระคัมภีร์ง่ายๆ เขาทั้งหลายจะเป็นคนของเราของเราเป็นกรรมสิทธิ์พิเศษของเราในวันที่จะประกอบกิจเราจะเมตตาคนเหล่านั้นดังชายที่เมตตาบุตรผู้ปรนนิบัติเขาบุตรผู้ปรนนิบัติเขา แล้วเจ้าจะสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมและคนอธรรม คนที่รักความดีกับคนที่รักความชั่ว ชีวิตจะต่างกันในวันนั้น และระหว่างคนที่ปรนนิบัติพระเจ้าคือคริสเตียนที่ปรนนิบัติพระเจ้าผู้เชื่อที่ปรนนิบัติพระเจ้าและคนที่ไม่ปรนนิบัติพระองค์ได้อีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับ วันที่พระองค์จะประกอบกิจเนี่ยถ้าเราจะแปลตามความหมายก็คือวันพิพากษาก็ได้ แต่ในความหมายของคำว่าประกอบกิจคือพระองค์ทำกิจทุกๆวันมันก็อาจจะมีเงาภาพของการที่พระองค์จะ ตัดสินลงโทษมีหมายสำคัญหรือโรคระบาดที่พระองค์จะส่งมาเตือนสติมนุษย์พระองค์สามารถปกป้องเราได้คุณไปอ่านในพระคัมภีร์วิวรณ์ สมนาฟิลาเดลเฟียมีการปกป้องของพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกพี่น้องว่าชีวิตคริสเตียนที่จะอยู่ภายใต้การดูแลการปกป้องของพระเจ้าเชื่อฟัง ปฏิบัติพระเจ้า ไม่ทดลองไม่หันกลับไม่เล่นกับพระเจ้า มีการ ปกป้องของพระเจ้ามาถึง แต่ เราก็พบว่ามีคริสตจักรในในวิวรณ์บางคริสตจักรไม่ได้รับการปกป้องถูกตำหนิรอดเหมือนรอดจากไฟ พี่น้องครับแต่มีบางคริสตจักรได้รับการปกป้องดังนั้นผมถึงบอกพี่น้องว่าเราต้องเตือนสติบนพระวจนะของพระเจ้าแม้แต่กระทั่งเรื่องราวของบุตรน้อยหลงหาย พี่น้องครับเรารอดก็จริงแต่การปกป้องฝ่ายเนื้อหนังเราต้องการด้วยเราต้องการทุกคนที่เชื่อในพระเจ้าอย่างจริงใจได้รับการประทับตาในพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณรอดคุณรอดแล้วคุณจะได้บำเหน็จรางวัลแบบไหนเรื่องของคุณคุณรอดแบบรอดจากไฟก็สุดแล้วแต่พี่น้องแต่พี่น้องจะรอดถ้าพี่น้องรักษาชีวิตกับพระเจ้ารักษาความเชื่อกับพระเจ้า <coughs> แต่ การเชื่อฟัง การปฏิบัติพระเจ้าบนโลกใบนี้ เป็นตัวชี้วัดของพี่น้องส่งผลเรื่องราวของบุตรน้อยหลงหายเหมือนกัน เขาได้รับพระเมตตาของพระเจ้าเมื่อเขาหันหลังกลับและเดินมาใกล้พระเจ้า เขาถึงได้รับการเลี้ยงดูการช่วยกู้ เขาต้องถ่อมใจไม่อวดดีไม่ทดลองยอมจำนนพ่อสวมเสื้อคลุมให้ด้วยความรักกับอยู่ใต้การดูแลของพระเจ้า ลูกชายคนโตบุตรผู้ปฏิบัติบิดา พระพระเยซูก็ยกคำอุปมาว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้เป็นของเจ้า แต่สิ่งหนึ่งที่พี่คนโตขาดคือความรัก แต่หัวใจที่เขารักพ่อมีให้เกียรติพ่อมี แต่เขาไม่สามารถรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองได้เขาไม่สามารถรักน้องได้และพระองค์กำลังสอนเพราะหลายคนเนี่ย เป็นคริสเตียนที่พระเจ้าโปรดปรานนะ คือปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแต่พอเห็นคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าหรือเห็นคนที่หลงหายกลับมามารับพระคุณของพระเจ้าเขากลับรักคนเหล่านั้นไม่ได้ พระเจ้าตำหนิยกตัวอย่างบุตรน้อยหลงหายว่า หัวใจแห่งความรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองหัวใจรักคนบาปเจ้าต้องมี นั้นเราต้องเรียนรู้ครับ แต่สิ่งที่สำคัญเรื่องของสถานการณ์โควิดสิ่งเหล่านี้ก็คือว่าการปกป้องของพระเจ้า มีมาถึง ผู้ที่เชื่อ ยอมจำนน ปฏิบัติ รับใช้พระเจ้า มีสิทธิพิเศษให้เขา ให้เขา เนี่ยพี่น้อง แล้วในบทที่สี่เนี่ย พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่านี่แน่วันนั้นจะมาถึงคือวันที่เผาผลาญเหมือนเตาอบ เมื่อคนเย่อหยิ่งทั้งสิ้นคือคนอวดดีและคนที่ประกอบการอธรรมทั้งสิ้นคือคนชั่ววันที่จะมานั้นจะไหม้เขาหมด จนไม่เหลือรากหรือกิ่งเหลืออยู่เลยแต่สำหรับคนเหล่านั้นที่ยำเกรงนามเราดวงอาทิตย์แห่งความชอบธรรมซึ่งมีปีกรักษาโรคภัยได้จะปรากฏขึ้นแล้วเจ้าจะกระโดดโลดเต้นออกไปเหมือนลูกวัวออกไปจากคอกดวงอาทิตย์ที่มีปีกแห่งการรักษาโรค ถ้าเราแปลพระคัมภีร์ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นในการพิพากษาอย่างเดียว มันควรไม่มีเรื่องราวของการรักษาโรคมันควรเป็นปีกแห่งการพิพากษา แต่อันนี้เป็นปีกแห่งการรักษาโรคนั่นหมายความว่าการปกป้องของพระเจ้าโรคที่มันเกิดขึ้นในบนโลกนี้ในฝ่ายนี้นะพระเจ้าปกป้องได้ พระเจ้าปกป้องได้ แต่มันจะมีความแตกต่างระหว่างคนอธรรมและคนชอบธรรม คนที่รักและปฏิบัติพระเจ้าและคนที่ไม่ปฏิบัติพระเจ้าคุณอาจจะเชื่อพระเจ้า ผมถึงหนุนใจผมไม่ได้บอกให้พี่น้องถวายผมไม่ได้บอกให้พี่น้องต้องรีบ เอาอกเอาใจพระเจ้าผมให้พี่น้องกลับมาหาพระเจ้าด้วยความรักพระเจ้า อย่างเต็มใจ กลับมาด้วยความยำเกรงพระเจ้า ยำเกรงแล้วรักพระเจ้า นั่นจึงเป็นเหตุที่ผมบอกพี่น้องว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบากคุณยังรักษาชีวิตแห่งการเชื่อฟังไหม คุณยังนมัสการอธิษฐานไหม คุณยังปฏิบัติกวาดโบสถ์ถูโบสถ์ถ้าคุณมีกำลังถวายคุณถวายไหม ถ้าคุณมีกำลังในการรับใช้พระเจ้าคุณรับใช้ไหมหรือคุณกลัว ในสถานการณ์เหล่านี้ ถ้ามันเริ่มพยายามทำลายคน เราต้องไปช่วยคนสำแดงความรัก แจกข้าว อธิษฐานเผื่อคนป่วย นะครับ ออกไปเยี่ยมเยียน ไม่ใช่หดมือด้วยความกลัว แต่จงทำทุกอย่างด้วยสติปัญญาและความฉลาด เอาไว้ว่างๆผมมาสอน วันนี้ เตือนแบบยาวเชียวนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ